สวัสดีครับทุกคนช่องเกษตรกลางกรุงนะครับ วันนี้มาดูแลองุ่นนะครับองุ่นนะครับไร้เมล็ดแบล็คโอปอครับ ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านครับ เพื่อไว้รับประทานนะครับ เป็นการทดลองปลูกนะครับนี่ครับเราก็จะมาคัดช่อลูกเล็กๆเนี่ยทิ้งนะครับ การดูแลองุ่นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะต้องดูว่ามีความชื้นเยอะไปหรือเปล่านะครับ การคัดช่อนะครับ ก็เป็น ส่วนดีที่ทำให้ลูกเขาเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะครับ ลูกไหนเล็กนะครับ เราก็ เด็ดทิ้งนะครับ ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านเองครับเลี้ยงดูง่ายนะครับ นี่ครับก็จะเป็นช่อที่เราคัดแล้ว ก็ออกมาสวยงามนะครับ ผมเลี้ยงดูไม่ยากครับเลี้ยงง่ายครับองุ่นไร้เมล็ดแบล็คโอปอนะครับ ทุกคนสามารถปลูกได้ครับปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ใส่ปุ๋ยก็สูตร 16 16 16 ครับ ช่วงนี้เขากำลังสะสมนะครับ ธาตุอาหารนะครับสะสมลูกนะครับ ผมเราก็ใส่สูตรเสมอไปก่อนนะครับ แล้วก็สูตรที่บำรุงผลนะครับ เพื่อให้เขาเติบโตแข็งแรงนะครับผม ใครที่อยากปลูกก็สามารถปลูกได้นะครับ นี่เขาเปลี่ยนแปลงทดลองปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ นี่เป็นช่ออีกช่อหนึ่งนะครับ ช่อนี้เราก็คัดนะครับ ลูกก็จะสวยงามนะครับ ผมก็จะได้ช่อใหญ่ๆอย่างนี้สวยงามนะครับ การดูแลช่วงหน้าฝนก็อย่าให้ความชื้นเยอะไปนะครับ ถ้าความชื้นเยอะไปก็จะมีราสนิมนะครับ ที่เป็นโรคนะครับราสนิมเนี่ยครับก็จะปลูกไปบริเวณหน้าบ้านนะครับ ไว้เป็นรั้วหน้าบ้านนะครับบังแดดบังลมได้ครับได้ออกผลผลิตให้กินด้วยนะครับ ก็จะเป็นองุ่นไร้เม็ดแบล็คโอปอครับท่านใดสนใจก็ทักทายนะครับ สามารถปลูกได้นะครับ ก็ใครติดปัญหาก็แนะนำได้ครับ พูดคุยกันผ่าน inbox นี้เลยนะครับเนี่ยครับก็เป็นองุ่น ที่เราคัดช่อคัดอะไรเรียบร้อยนะครับท่านก็สามารถที่จะ ได้ลูกที่สม่ำเสมอสวยงามนะครับ เรากินได้นะครับเนี่ยคัด ลูกเล็กๆนะครับคัดลูกเล็กออกนะครับ เพื่อให้เขาเติบโตแข็งแรงนะครับ ทุกคนก็สามารถปลูกได้นะครับองุ่นไร้เมล็ดแบล็คโอปอเนี่ยครับเราก็ลูกไหนที่คัดช่อสวยงามเราก็ห่อไว้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีศัตรูเขาคือนกนะครับ นกกากระรอกนะครับ ก็จะมา กินผลเขานะครับ ลูกนี้เราคัดแล้วสวยงามแล้วก็ห่อไว้นะครับ การดูแลไม่ยากครับเนี่ยครับคัดช่อเสร็จนะครับเราก็ ดูเขานะครับ มีเชื้อราไหมมีโรคอะไรมานั้นไหมนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ หน้าฝนจะดูแลยากนิดนึงครับ ความชื้นทำให้มีผลต่อ เถาเขานะครับแล้วนี่ครับเราเอาเมล็ดออกที่ลูกที่ไม่แข็งแรงนะครับ ก็ออกเพื่อให้เขาดูดธาตุอาหารที่ดีนะครับ เดี๋ยวเขาก็เริ่มเติบโตนะครับเติบโตลูกก็จะสวยเท่ากันน่ารับประทานครับองุ่นไร้เมล็ดแม่กระปอมีรสชาติหวานกรอบครับเมื่อสุกแล้วเขาก็จะเป็นเม็ดสีดำๆเนี่ยครับเราก็ปลูกไว้ในบ้านต้นนี้นะครับ ก็จะประมาณนะครับ3 ปีแล้วนะครับ ผมออกลูกให้กินทุกปีนะครับ